ค่ะวันนี้นะคะมีสองเรื่องสำคัญเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยละกันนะคะเกริ่นนำให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันก่อนเรากำลังพูดถึงเรื่องของค่าเงินบาท
ครับ
ที่แข็งค่าขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วก็ถ้าหากไปเปรียบเทียบเขาบอกว่าจะดูได้เลยว่าเปรียบเทียบกับภูมิภาคเนี่ยการแข็งค่าของค่าเงินในประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรก็ปรากฏว่าแข็งค่าค่อนข้างมากพอสมควรเหมือนกัน
อือฮึ สูงกว่า
สูงกว่าค่าเฉลี่ยของภูมิภาคสูงกว่าเป็นลำดับต้นๆเลยอ่ะพี่โอในอาเซียน
อืม ครับ
ประเทศไทยเข้มแข็ง
<laughs> แต่มันมันย้อนแย้งกับตัวเลขภาวะเศรษฐกิจของเราที่มันติดลบมากที่สุด
มากที่สุด
ในอาเซียนเห็นไหมคะ
อืม
เห็นภาพความต่างไหม
อืม
คำถามก็คือว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ
เออ
เป็นคำถามที่ดี เดี๋ยว Big Story จะฉายภาพคุณผู้ชมได้เห็นเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาพรวดพลาด ถ้าเทียบเดือนหนึ่ง คุณไอซ์ทำตัวเลขให้เห็นเมื่อสักครู่
ครับ
หนึ่งเดือน ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาแล้ว หนึ่งบาท
อืม ผ่านมาประมาณ สิบห้า วันนะพี่โอ
อ่า แล้วไอ้หนึ่งบาทเนี่ย
ครับ
ความหมายมันคืออะไร
อืม
เดี๋ยวเราจะฉายภาพให้คุณผู้ชมได้เห็น หนึ่งบาทหมายถึงโอกาส หรือความจนที่ลดลง หรือความรวยที่เพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราจะฉายภาพให้เห็น
ของของใครจนของใครและก็รวยของใครนะคะค่ะ
อ่า ส่วนลึกจะไม่ลับวันนี้ขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาพบกับพี่หมอของผม
ค่ะ
ครับ
เป็นพี่หมอบุญครับ พี่หมอบุญวนาสินครับ พูดกันตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่โควิดเริ่ม
อืม
ระบาดและประเทศไทยเริ่มมีมาตรการ
ค่ะ
คุณหมอทำนายบอกว่าเมื่อใดก็ตาม ถ้าเจอวัคซีน
อืม
เมื่อนั้นสภาวะของโรคจะปรับตัวอีกระลอกหนึ่งเป็นการปรับตัวในภาวะที่จากความกลัวจากการปิดประเทศ
ค่ะ
มาเป็นโอกาสและเป็นการเปิดประเทศ มันจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ วัคซีนของโลกที่เจอผลการทดสอบรอบแรกไฟเซอร์
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
มาวันนี้ใช่มาวันนี้โมเดอร์นา
ใช้กับมนุษย์ มาวันนี้ โมเดอร์นาบอกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
มากกว่านะ ประสบความสำเร็จมากกว่า
มากกว่า
ป้องกันได้มากกว่า
อ่า ไฟเซอร์พุบเดียวหุ้นขึ้น ห้าร้อย กว่าจุด หกร้อย กว่าจุด
ครับ
นี่โมเดอร์นาวันนี้ประกาศก็พุ่งขึ้นเช่นเดียวกัน
อ่า
เมื่อคืนดาวโจนส์
เออ
สี่ร้อย กว่าจุดเหมือนกันครับ
ไม่แต่ว่าคำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าในบริษัทที่เป็นบริษัทต่างชาติเหล่านี้เนี่ยถ้าหากสำเร็จจริงๆอ่ะเราก็อยากได้วัคซีนมาใช้เหมือนกันพี่โอคำถามที่ว่าใครจะได้วัคซีนก่อนกันนี่ก็ถือว่าเป็นคำถามสำคัญเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยววันนี้มาคุยกับคุณหมอบุญเรื่องวัคซีนแล้วก็รวมถึงสถานการณ์เศรษฐกิจในไตรมาสที่สี่แล้วก็รวมถึงในปีหน้าด้วยทั้งหมดนี้คือ
ถูกถูกถูก
Newsroom ของวันนี้ค่ะช่วงนี้ไปพบกับ Big Story โดยกรุงเทพธุรกิจค่ะ
ครับต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เงินบาทนะครับกลับมาแข็งค่าเร็วแล้วก็แรงมากๆนะครับผ่านมาแค่ประมาณสัก สิบห้า วันครึ่งเดือน แต่เงินบาทแข็งค่าลงมาแล้วประมาณสัก หนึ่ง บาททำให้ตอนนี้เนี่ยสกุลเงินบาทนะครับแข็งค่ามากที่สุดเป็นอันดับที่สองในภูมิภาคเอเชียนะพี่โอคุณฟาง
อือฮึ
ทั้งๆที่ภาพของเศรษฐกิจเองนะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นก็จริงแต่ถ้าไปดูนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิดเนี่ยต้องยอมรับว่าไทยได้รับผลกระทบมากที่สุดด้วยซ้ำไปนะครับในภูมิภาคอาเซียนด้วยกันครับ
ครับ อืมเราได้รับผลกระทบมากที่สุด
ใช่
เศรษฐกิจเราทรุดหนักที่สุดในอาเซียน
ครับ
ใช่
ค่าเงินบาทเราแข็งค่าที่สุดในอาเซียน
ในอันดับสองของอาเซียน
อันดับสองอันดับสองของอาเซียน
เป็นอันดับสองของอาเซียน
ค่ะ แป่งๆนะ
มันพิลึก
ผิดปกติ
มันพิลึกค่าเงินบาทที่บอกว่าแข็งค่าขึ้นมา
เออ ค่ะ
ไหนคุณลองเทียบให้เห็นสิว่าในแต่ละเดือนมันแข็งค่าขึ้นมามากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดเดือนพฤศจิกายนมาเราเห็นทิศทางของเงินบาทปรับตัวแข็งค่าลงมาอย่างชัดเจนเดี๋ยวไปดูกราฟดีกว่านะครับจะเห็นภาพอย่างชัดๆเลยนะครับว่าเงินบาทเนี่ยเป็นยังไงขวามือสุดนะพี่โอคุณฟางอันนี้คือเดือนพฤศจิกายนกราฟเนี่ยมันหักหัวลงเลยจากปิดการซื้อขายนะครับเดือนตุลาคมเงินบาทเนี่ยปิดการซื้อขายเดือนตุลาคมสามสิบเอ็ดบาทประมาณสักสิบสี่สตางค์
อืม ครับ สามสิบเอ็ดบาท
สิบสี่สตางค์
สิบสี่สตางค์
ครับล่าสุดนะครับปิดการซื้อขายเมื่อวานนี้นะเงินบาทเนี่ยลงมาอยู่ที่สามสิบบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์
แล้ววันนี้ล่ะ
แข็งค่าขึ้น
ใช่แข็งค่าขึ้น
เอออืม
วันนี้
ล่าสุดนะดูเรียลไทม์ตอนนี้เงินบาทเนี่ยอยู่ที่สามสิบบาทกับสิบห้าสตางค์
โอ้โห
สามสิบ สิบห้าก็คือแข็งค่าขึ้น
อืม
ยังแข็งค่าขึ้นอีก
มาจากเมื่อวาน
ใช่ฮะแข็งค่าจากเมื่อวานอีก
ใช่
หกสตางค์
หกสตางค์ หกสตางค์จาก สามสิบ
จุดสองหนึ่ง
ตีก็ประมาณสัก
ถูกไหม
ถูกต้องครับพี่โอ
อืม
ถ้าดูนับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดขึ้นมานะครับช่วงเดือนมีนาคมค่าเงินบาทเรายืนอยู่ที่สามสิบเอ็ดกว่าๆนะครับหลังจากนั้นทะลุขึ้นไปนะครับพรวดพลาดเลย
ใช่ครับ
นะครับอ่อนค่าขึ้นไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยคลี่คลายลงมาและแข็งค่ามาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เขาประเมินว่ายังไงบ้างคุณไอซ์
เขาประเมินว่าภาพเนี่ยอาจจะย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือปีที่แล้วเนี่ยพี่โอคุณฟาง
อืม
ช่วงปลายปีเนี่ยเงินบาทหลุดต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ
จำ
อือฮึ
คืออ่าใช่ปีหกสิบสอง
ได้จำได้จำได้
เนี่ยมันไปปิดประมาณสักยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์
อืม อืม
ภาพอาจจะย้อนกลับไปเหมือนปีที่แล้วเลย
ร้องกันละงมเลย
ใช่ในฝั่งของผู้ส่งออกไง
อืม ไม่แต่ว่าอย่างของปีที่แล้วเนี่ยมันยังไม่ได้มีปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจที่มากระทบอะไรเราเลยนะพี่โอ
อืมอืม
มันก็แข็งค่ามากที่สุดในภูมิภาค ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่า เอ่อ นักวิเคราะห์ต่างประเทศเนี่ยให้ข้อมูลไว้ว่าน่าจับตาดูเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าเงินบาทของไทยเนี่ยมันแข็งค่ามากกว่าประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งมันผิดปกติ
อืม
เขาให้โนติสไว้เออ
ตอนนั้น ตอนนั้น มีการบอกว่าเหตุที่ค่าเงินบาทเราแข็งค่า
ครับ
เป็นเพราะเพราะว่าฐานะทางการคลัง
อืม
ของประเทศเราเนี่ย
ดีอย่างเงี้ยเหรอ
มีความเข้มแข็ง
อืม
ขีดความสามารถของรัฐ
ครับ
เออ
มันบอกว่าแข็งฐานะการคลังทุนสำรองเราเยอะ
อืม
มาก
แล้วทำไมเศรษฐกิจตั้งแต่ปีที่แล้วเราไม่ดีอ่ะ
ๆแต่ภาวะวิกฤตทาง ขีดความสามารถในเรื่องของเศรษฐกิจและอัตราการเติบโตเนี่ย
เออค่ะ
มันไม่สัมพันธ์กับค่าเงิน
ค่าเงินเออ
อา
อ่า
เอ้า ทุกอย่างมันต้องมีสมดุล
อ่า
ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันควรจะสมดุลกันไงพี่โอ
ตอนนี้มันก็ไม่สมดุลเราบอกว่า ภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น ตั้งนับตั้งแต่เดือนกันยาตุลา
พฤศจิกา
เงินตราต่างประเทศไม่เข้าเลย
ครับ
ปรากฏว่าเดือนนี้เดือนเดียวเงินตราต่างประเทศทะลักเข้ามาไล่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลไล่ซื้อหุ้น
อ่า
เก็งกำไรจากค่าเงินเนี่ยนะ
ครับ
อ่า
พรวดพลาดเจ็ดหมื่นกว่าล้านอ่ะ
นี่แสดงว่าคนที่เขามีเงินเนี่ยเขาเห็นช่องทางในโอกาสในการทำกำไรสิ
อ่ะคุณดู
ใช่ไหม
คุณดูคุณวิลาสินี
ค่ะค่ะ
เงินตราต่างประเทศ เจ็ดหมื่น ล้านบาท
ครับ
อืม ไหนดูสิ
คุณเอาคุณเอา เจ็ดหมื่น นะ
อันนี้เป็น เป็นข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะ
แม่ แม่อ่า เอา เจ็ดหมื่น ล้าน
อ่า
เข้ามาตอนที่เงินบาท คุณบอกว่ายืนอยู่ที่สมมุติ สามสิบ จุดเท่าไหร่สมมุติว่า สามสิบจุดห้า แล้วกัน
ครับ
สามสิบบาทห้าสิบสตางค์
ห้าสิบสตางค์
อ่าสามสิบบาทห้าสิบสตางค์
อืมอืมเจ็ดหมื่นนะ ตั้งที่เจ็ดหมื่นล้านนะ
อ่า ปรากฏว่าพอเข้ามาปุ๊บแลกเป็นเงินบาทได้ที่
อ่า
สามสิบจุดห้าศูนย์
อืม
ค่ะ ค่ะ
เอาเงินบาท สามสิบจุดห้าศูนย์ ไปลงทุนในพันธบัตร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะได้ดอกเบี้ยไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
เอาลงทุนไปลงทุนในหุ้น
อืม
อืม
รอดูอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เงินนั้นสมมุติถอยออกมาถอนออกไป
ค่ะ อืม
แปลงจากเงินบาทที่มายืนอยู่ที่ราคาณปัจจุบันแล้วกัน สามสิบจุดหนึ่งห้า
ครับ
สามสิบจุดหนึ่งห้า อ่ะ ก็ สามสิบห้าบาท สามสิบห้าสตางค์
กำไรทั้งหมด สามสิบห้าสตางค์คุณเอา
สามสิบห้าสตางค์
สามสิบห้า สตางค์ไปคูณกับเจ็ดหมื่นสิ
คูณเจ็ดหมื่น เออ เท่าไหร่คุณไอซ์
เออ
สามห้าสตางค์คูณเจ็ดหมื่น
เท่ากับรวยเกิดขึ้นทันทีไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องรอรับดอกเบี้ย
สองหมื่น ครับ
ไม่ต้องรอรับส่วนต่างจากการเก็งกำไร
อืม
ของราคาหุ้น
ค่ะ
ได้กำไรไปทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน ล้าน
อืม อันนี้คือกำไรค่าเงินอย่างเดียวใช่ไหมพี่โอ
ครับ
อยู่เฉยๆเลย
อยู่เฉยๆ
เดี๋ยวนะ ลงทุน เจ็ดหมื่น กำไรค่าเงิน สองหมื่นสี่พัน ล้านภายใน สิบห้า วันเนี่ยเหรอ
อ่า
แล้วปล่อยให้ทำ
คุณ
ปล่อยให้ทำกันอย่างนี้ได้ยังไง
คุณ คุณอย่าอ้าปากค้างสิคุณอย่าอ้าปากค้างเอาใหม่ผมพาคุณผู้ชมมามาดูใหม่
เออ
เงินบาทที่แข็งค่า
ค่ะ
หมายถึงโอกาสในการทำเงินของบรรดา hedging
ครับ
ค่ะ
คือ hedge fund ที่ไป hedging กำไรอยู่
อืม
สองเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นสำหรับนักลงทุนเป็นโอกาสเงินจะไหลจาก ที่ต่ำไปหาที่สูง
ที่ นี่คือผลตอบแทน
ผลตอบแทน
ผลตอบแทนสูง
เออค่ะ
มันจะเป็นกำไรของ voucher fund คือกองทุนอีแลง
อืมอื
มาดูนี่ครับ นี่คือตัวเลขรายงานของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ผมไปสืบค้นมา ซึ่งเป็นตัวสะท้อนเรื่องของการซื้อเงินตราต่างประเทศในบ้านเรา
ครับ
ค่ะ
แยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือธนาคารพาณิชย์ที่จดทะเบียนในประเทศไทย
ครับ
คุณผู้ชมคิดว่าปริมาณการซื้อขายไตรมาสละเท่าไหร่ คุณวิลาสินี
เนี่ยดิฉันเห็นตัวเลขแล้ว
อืมแสนล้าน
อ่า
โอ้
ดูนะ ปริมาณซื้อขายเงินตราต่างประเทศ ไตรมาสหนึ่งเฉลี่ยตกประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน ล้านบาท
อืมครับ
นี่ปริมาณการซื้อ ปริมาณการขายก็ตกตัวเลขใกล้เคียงกัน
อืม
หนึ่งแสนห้า ถึง หนึ่งแสนเจ็ด
ครับ
นี่ของธนาคาร
อืม
อืม
พาณิชย์
แบงก์พาณิชย์
พาณิชย์ของประเทศไทย
ในประเทศไทย
ครับ
ธนาคารต่างประเทศที่ซื้อ
อืม
ขายเงินตราต่างประเทศ ขั้นต่ำไตรมาสละ เจ็ดหมื่นหกพัน สูงสุดไตรมาสละ หนึ่งแสนกว่าล้าน
แสนสอง
อืม
แสนสอง
ไอ้นี่ซื้อ
อืม
ขายก็เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
แปดหมื่น กว่าล้านถึง หนึ่งแสน กว่าล้าน
ค่ะ
แมทกัน ไตรมาสหนึ่งไตรมาสเทียบสามเดือนนะ ผมไปดู ไตรมาสสองปีหกสามซื้อขายกันรวมทั้งสิ้น สามแสนหกหมื่นสามพัน กว่าล้าน
อืม
อืม
ไตรมาสสามสิ้นไตรมาสสาม
ครับ
อืม
ห้าแสนล้าน
อื้อฮือ
กระโดดพรวด
เพิ่มขึ้นมา ร้อยสามสิบ กว่าล้าน
คุณดู
ไม่ใช่ แสนกว่าล้าน แสนห้า ห้า เกือบ
อ่า
แสนห้าหมื่นกว่าล้าน
แสนสามหมื่นกว่าล้าน
แสนห้าหมื่นกว่าล้าน
อืมอืม
ถ้าตัวเลขซื้อขายกันห้าแสนกว่าล้าน เอาแข็งค่าขึ้นบาทเดียวแล้วกัน
ค่ะ
อืม
ห้าแสนล้าน เท่ากับเท่าไหร่เอาบาทหนึ่ง
ก็ห้า ก็ ก็ห้าแสนไง
ก็ห้าแสนห้าแสน
ห้าแสนล้าน คุณนึกออกไหม
ห้าแสน
<laughs> ก็ห้าแสนไง
อ่า เอาห้าสิบสตางค์สองแสนสองแสนห้าหมื่นล้าน
ก็สองแสนห้าอ่า
สองแสน
สองแสนห้า เอานิดเดียวก็พอแล้ว
แล้วเราจะยืนตรงทำอะไรอ่ะ
อันนี้กำลังพูดถึงใครคะที่ยืนตรง
<laughs>
คืออันนี้ให้คุณผู้ชมดูพอพี่โอพูดถึงตัวเลขทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเราเห็นละว่าปริมาณการซื้อขายมันมีมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นต้องย้อนกลับไปที่ต้นทางว่าตกลงว่าสิ่งที่มันจะสามารถควบคุมไม่ให้คนมาซื้อมาขาย
อืม
ครับ
ค่าเงินในลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยเป็นใคร
ธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม
ที่ดูแลด้านการปริวัติเงินตรา
อืม
ก็บอกว่าอาจจะปล่อยไปแบบนี้ก็ไม่ได้เสียหายนี่เสียหายไหมพี่โอคำถามเสียหายไหมใครเสียหาย
ผู้ส่งออก
เออ
อืม
คนที่ไม่เสียหายคือผู้นำเข้า
เออ
เอาเงินผู้นำเข้าเอาเงินที่สามสิบบาทสิบห้าสตางค์ไปซื้อสินค้าจากเดิมที่เอาสามสิบสองบาทไปซื้อสินค้า
ครับ อืม
ค่ะค่ะ
ได้กำไรจากค่าเงิน
อืม
ค่ะ
ผู้ส่งออก นะครับ ขายสินค้าแทนที่จะได้ที่
ครับ
สามสิบจุดหนึ่งจุดสองหนึ่ง
อืม
ค่ะ
มาได้ที่ สามสิบจุดหนึ่งห้า
อืม
ขาดทุนไปทันที
ลดลง
หก สตังค์
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นแล้วว่าตกลงใครที่ได้ใครที่เสีย
อืม
เฮ้ยเราพูดถึงสมดุลพี่โอ สมดุลที่มันอยู่ระหว่างที่มันต้องอยู่ตรงกลาง
อืม
ขณะเดียวกันเศรษฐกิจบ้านเราเป็นแบบนี้ เครื่องจักรสำคัญคือการส่งออก
อือฮึ
เราจะสนับสนุนการส่งออกของเรา แต่ว่าเราไม่ได้ไปแบบว่ากดดันหรือว่าไปแทรกแซงค่าเงิน แต่ว่าเพียงแต่ว่าควบคุมไม่ให้มันแข็งค่าเกินไป ได้ไหม
นี่ผมเล่าให้ผมผมเล่าให้คุณฟัง
ค่ะ
ครับ
ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คนหนึ่ง
ครับ
เป็นคุณชาย หม่อมราชวงศ์
นี่มานิทานเลย
อ้าวจริงๆนี่เวลา
อ่ะอ่ะ
เวลาเขาทำในเรื่องของ
อ่ะ
มาตรการทางด้านการเงิน การแทรกแซงโดยวาจาเขาเรียก verbal intervene
อืม ส่งสัญญาณ
intervene
นะ
เออ
อืม
เรียกธนาคารพาณิชย์ธนาคารต่างประเทศมาร่วมกัน
อืม
ปึ้งบอกว่า สัญญาณตอนนี้เห็นชัดว่าเงินทุนแคปิตอลเนี่ยเคลื่อนย้ายภายในประเทศเข้า
ครับ
ค่ะ
มาเยอะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือทำด้านการค้าชำระสินค้าและค่าบริการ
อืม
อันนี้ไม่มีปัญหาคุณ
ค่ะ
ครับ
ลงบัญชีกันไว้
ค่ะ
แต่ใครที่เป็นช่องทางเป็น umbrella เป็น arm
อืม
ในการสนับสนุนให้เกิดการเก็งกำไรของกองทุนที่เข้ามาเพื่อหวังกอบโกยทางด้านส่วนต่างของอัตรา
อืม อืมอืม เงินบาท
แลกเปลี่ยน
ค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยจะจัดการ
ครับ
แล้วชี้เลยคุณคุณ
อืม
คุณ ผมรู้นะว่าคุณเป็นเครื่องมือของเขา
ครับ
โทษทีนะผู้จัดการใหญ่ของแบงก์ต่างประเทศประธานโทษไม่ได้ใช้วาจาไม่สุภาพนะ หน้าซีดขี้แตกเลย
คือเขากลัวกันทั้งนั้นแหละ ถ้าแบงก์ชาติลงไปนั่นน่ะ แค่พูดเขาก็กลัวแล้วถูกไหมพี่โอ
พูดง่ายๆคืออย่างนี้เลยกลับไปคนนี้ทำไงครับ
ครับ
สั่งทั้งหมด
เออ
ตรวจสอบหมดหยุด
อืม
เพราะรู้แล้วว่าเขาอะรู้
ครับ
แล้วเขาไม่คุยกับสามแบงค์นั้นเลย
อืม
อืม วิธีการนี่คือวิธี
อันนี้
วิธี
การ
คือวิธีการของแบงก์
การ
วิธีการ
ชาติ
ถูก
แต่ แต่แต่ ณปัจจุบันมัน
เคยเคยเป็นวิธีการของแบงก์ชาติ
อะเคยทำ <chuckles> ตอนนี้ทำได้ไหมพี่โอ
เคยเป็น
ทำแบบนั้นได้ไหม
ได้ทำไมไม่ได้แล้ว ทำไมไม่ได้เรียกประชุมสิว่าตกลงไหนคุณลองบุ๊กมาที่ว่า
อ่ะ อ่า
เงินที่เข้ามาเจ็ดหมื่นกว่าล้านอ่ะ
อืม
ค่ะ
ไหนมาดูเป็นการชำระค่าสินค้าและบริการไหม
ครับ
ไหนเป็นเรื่องของอื่นๆไหม
จริงแท้แค่ไหน
อืม
ไหนเป็นเรื่องของชำระค่าอะไร
เออ
ครับ
อืม
ไหนเป็นเรื่อง voucher fund
อืม
อืม
ไหนเป็นเรื่องของการเก็งกำไรค่าเงินแยกมันแยกปลาแยกน้ำได้เพราะ
อืม
เขาเขาแยกได้อยู่แล้ว
แบงก์ต้องทำ
แบงก์ชาติเขาแยก
ใช่
แต่ถ้าปล่อยให้มีการเทรดกันซื้อขายกันโดยเสรีเมื่อไหร่
ได้ ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันจะเห็นว่า
เป็นแบบนี้แหละ
กำไรกำไรที่เรายกตัวอย่างบาทเดียวเนี่ยห้าแสนล้าน
อืม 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 มันจะเป็นแหล่งให้
เดือนเดียวห้าแสนล้านกระจายออกไปยังหมู่ทุกหมู่
เออ
ครับ
ค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาว่าไงบ้าง
อ่าใช่คืออย่างอย่างที่พี่โอยกตัวเลขมาอย่างเดือนนี้เนี่ยเจ็ดหมื่นล้านถามว่าเงินไปอยู่ไหนบ้างอันนี้มีข้อมูลเหมือนกันนะว่าเงิน
อืม
เจ็ดหมื่น กว่าล้านที่เข้ามาเนี่ยไปอยู่ไหนนะฮะปรากฏว่าไปอยู่ตลาดหุ้นเนี่ยประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ล้านแต่ในฝั่งของตลาดบอนด์เนี่ยตลาดพันธบัตรเนี่ยเข้าไปเยอะประมาณ
อืม
สี่หมื่นหกพัน ล้านแต่ถ้าไปเจาะดูไส้ในนะพี่โอคุณฟางปรากฏว่าเป็นบอนด์สั้นๆน่ะ
อืม
น่ะเห็นไหม
หนึ่งปีเท่านั้นน่ะเข้าเร็วออกเร็วอ่ะ
ก็สิ่ง ก็สิ่งที่เราพูดมาเนี่ยคือ
บอกได้เลยว่าเข้าเร็วออกเร็ว
เขาต้องการไม่ได้ต้องการดอกเบี้ยจากพันธบัตร
ครับ
ไม่ได้ต้องการผลตอบแทนจากพันธบัตรก็ไป
อืม
ต้องการผลตอบแทนจากค่าเงิน
กำไรค่าเงิน
คนเหล่านี้ยินดีที่จะเสียค่า swap rate
อ่าคุ้ม
ครับ
เพราะอัตราดอกเบี้ย
คุ้ม
swap rate เนี่ยมันคุ้ม
คุ้ม ใช่
เมื่อเทียบกับ
เท่าไหร่ก็คุ้ม
การเคลื่อนไหวของเงินตราเขาบอกว่าเงินตราต่างประเทศในส่วนของปริวัติเงินตราเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
ครับ
ผมไม่ได้เป็นนักค้าเงินแต่มีโอกาสเข้าไปอยู่ในห้องค้าเงินเขาหลายละลอก
ค่ะ ค่ะ
เวลาเกิดวิกฤต
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าค่าเงินแข็งค่าหรือเคลื่อนไหว สิบถึงสิบห้า สตางค์
ครับ
ปกติ
อืม
สิบถึงสิบห้า
แต่ถ้า
สตางค์
เคลื่อนไหว ยี่สิบ ยี่สิบห้า สตางค์ขึ้นมาผิดปกติแง่แง่
อืม
แต่เดือนนี้มันหนึ่งบาทแล้วนะพี่โอ
สิบห้าวันใช่ไหม
ถ้าหนึ่ง
สิบห้าวันอะ
สิบห้าวันหนึ่งบาท
ถ้าหนึ่งบาทคนในแบงก์ชาติคงนั่งก้นร้อนแล้วล่ะ
ไม่พี่โอเราคุยกันเนี่ยคือเรารู้ไง
แบงค์แบงก์ชาติรู้แค่เคาะก็รู้แล้วแค่เรียกประชุมเนี่ยก็รู้แล้ว
แบงค์ชาติก็ควรรู้ แบงค์ชาติรู้เออ อ่ะแล้วทำยังไง คลังเขาว่ายังไงบ้าง
เออ
คลังเมื่อวานนี้ออกออกมาพูดเหมือนกันท่านรัฐมนตรีคุณ
แบงค์ชาติเขาว่าไงคะ ค่ะ ค่ะ
ว่าไง
อาคมนะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการหารือกับแบงก์ชาตินะครับออกมาตรการในเรื่องของการเข้ามาดูแลเรื่องของค่าเงินบาทคุณอาคมบอกว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมากเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยมันดีต่างชาติมั่นใจในพื้นฐานเศรษฐกิจไทยก็เลยนำเงินเนี่ยเข้ามาลงทุนแต่ในฝั่งของคลังเองก็หารือกับแบงก์ชาตินะพี่โอ
ท่านท่านรัฐมนตรี
เดี๋ยวจะมีมาตรการออกมาเพราะดูแล้วว่าเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะ
มันไม่ได้เข้าไปที่หุ้นไง
อันนี้ในฝั่งของคลังไง
ช้าไปแล้วลุงอาคม
ท่านอาคมเออเพราะเมื่อเมื่อสักครู่คุณไอซ์เพิ่งพูดเดี๋ยวว่าส่วนใหญ่มันไปอยู่ที่ระยะสั้น
ช้าไปแล้วลุง
ไปอยู่ที่บอนด์ระยะสั้น
ที่บอลระยะสั้นหุ้นมันแค่เท่าไหร่เองคะสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
เออ อ่า
นิดเดียว
เอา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 ผมบอกเทคนิคอีกนะ
อ่าอ่าอ่าบอกเลย
ผู้ว่าการ ธนาคารแห่งประเทศไทยคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะเป็นหม่อมราชวงศ์เหมือนกัน
ค่ะ
คนคนเดิมไปพี่โอ
แหมทำไมวนเวียนไม่ได้เขาเรียกวังเลยเหรอ
ไม่ใช่คนละคน
คนละคนนะ
เออ
คนละคนพอเงินมันเข้ามามาก
เออ
ทะลักขึ้นมาสัญญาณว่าค่าเงินมันจะแข็ง
เออ ค่ะค่ะเขาทำไงคะ
อืม
ต้องการดูแลภายในประเทศไม่ให้เดือดร้อนหมายถึงผู้ส่งออกเนี่ยไม่ให้เดือดร้อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
จากการแข็งค่าที่เร็วเกินไปวิธี
อืม
ค่ะ
การ แบงก์ชาติในสำนักปริวัติเนี่ยเขามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งในการเข้าไปพยุง เอาเงินก้อนนี้สองร้อย สามร้อยบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นอาร์มผมหน่อย
อืม
เออ
ไปดูแลค่าเงินไม่ให้มันแข็งค่าขึ้นขึ้นรวดเร็ว
อืม
ส่งเงินไปสองร้อยซื้อขายแทนแบงก์ชาติ คุณเป็นแบงก์หนึ่ง
อืม
คุณ เอาไปอีกสามร้อยคุณเอาอีกไปสองร้อย
ให้ไปทำธุรกรรม
เออ
ไป
แทน
ไปดูแลไม่ให้ค่าเงินมันแข็งค่าเร็ว
มันแข็งมากอืม
ปรากฏว่าทุกคนรู้แล้วว่า ตายแล้ว
อืม
มันคงไม่แข็งค่าเร็วเพราะว่าแบงก์ชาติเข้าแทรกแซง
อื
แล้วเสียงจากปากหนึ่งไปที่ปากหนึ่งปากหนึ่งไปที่ปากหนึ่ง
ปากต่อปาก
ปากต่อปากไอ้ค่าเงินที่มันจะแข็งพรวดพลาด
มันก็ไม่แข็ง
มันก็
มันก็
สิ
ไม่แข็ง
ไม่แข็ง
มันมีวิธีการ
นะ
มันมีวิธีการ
Window คือช่องหน้าต่างในการเข้าไปแทรกแซง
เออ
อัตราแลกเปลี่ยนของแบงก์ชาติมีความหลากหลายนอกเหนือจากกฎกติการะเบียบที่เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแต่มันมีเทคนิคครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นแบงก์ชาติไง แต่ทีนี้มันดูคลังนิดนึง เพราะสำหรับคลังที่เขาจะดูแลค่าเงินบาทนะพี่โอ
เขาทำยังไง
มาดูค่ะ รัฐและเอกชนเร่งนำเข้าสินค้าทุน ต้นทุนถูกลงใช่ไหมคุณไอซ์
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็รัฐเร่งชำระหนี้ต่างประเทศ นี่คือจ่ายเงินดอลลาร์ออกไป
ไม่มีแล้วมีนี่ต่างประเทศจิ๊ดเดียว
อันคลังคลัง
อันนี้เขาในมุมของคลังไงพี่โอว่าถ้า
อันนี้ ในมุมของคลังอย่าเพิ่ง
นั่นแหละ
เขาทำเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
อย่าเพิ่งเถียง
คลังเนี่ยทำแบบนี้พูดมาได้แต่ว่าเงินหนี้ต่างประเทศมีอยู่จิ๊ดหนึ่งแล้วก็
ก็คลังเขาทำได้แค่นี้พี่โ
อันนี้ในมุมของ
เออ
อ
เขาไงที่นโยบายการคลังมันทำได้
นโยบายคลังมันทำได้แค่นี้ แล้วก็ทยอยเบิกจ่ายเงินกู้ต่างประเทศ ไม่ต้องนำเงินเข้าคลังแล้วมากๆ คือคลังเขามีอาร์มแค่นี้
นี่คุณดูนะคุณดูนะประเทศเรานี่แปลกมากขณะที่สถานการณ์ในขณะนี้สถานะม็อบบ้างอะไรบ้างวุ่นวายกันไปหมด
ครับ
เงินบาทยังแข็งเอาแข็งเอา
เออ ประหลาดไหมล่ะ
ประหลาดไหมล่ะ
ใช่ใช่
ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเราติดลบไป ร่วมเจ็ดร่วมแปดเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับ
เออ
นะเศรษฐกิจเราติดลบไป หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อันนี้นี่ดูเลยดูเลย
เงินบาทยังแข็งค่าขึ้นมาอีก
ถูกถูกถูก เพราะว่าอะไร
ไหนไหนดูดิ
มีการปรับคาดการณ์ จี ดี พี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใหม่คุณไอซ์
ครับ
เออ
นะคะ
สภาพัฒน์บอกว่าเหลือลบหกนะจากเดิมเนี่ยลบ เจ็ดจุดสาม ถึงลบ เจ็ดจุดแปดแล้วก็
อ่าค่ะ
เออ
ทำให้หลายๆสถาบันเนี่ยปรับคาดการณ์เหมือนกันนี้ผมเช็คเมื่อวานโทรเช็คไป
เอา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 ลองดูดิ
ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับเดิมเนี่ยมองว่าจะติดลบเนี่ยคือลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้เหลือลบ
เออ
เจ็ด ถึงลบ แปดเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับซีไอเอ็มบี
ซี ไอเอ็มบีไทยลบ
ไทยจากลบเจ็ดจุดห้าเหลือลบ
อ่า
หก ถึงลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่า
นะครับ ที เอ็ม บี จากลบ แปด เหลือประมาณสักลบ หก แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยสองหน่วยงานสสคปรับลดไปก่อนหน้านี้นะครับจากลบ
อ่า
แปดจุดห้า เหลือลบ เจ็ดจุดเจ็ด แบงก์ชาติจากลบ แปดจุดหนึ่ง เหลือลบ เจ็ดจุดแปด เนี่ยปรับไปแล้ว
คือยังลบอยู่ไง ยังลบอยู่ แล้วมันก็ยังมันคงอย่างนี้อยู่
เงินเงินในระบบมันบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ติดลบหมายถึงว่าเงินในระบบเศรษฐกิจที่หมุนเวียนภายในประเทศที่ก่อให้เกิดความมั่งคั่ง ของคนน่ะมีกำลังซื้อเนี่ยมันหายไป
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืมอืม
แต่ค่าเงินเราแข็ง
แข็งค่าขึ้น
แล้วเราก็บอกว่าโอ้เราดูเออเราดูเนียแล้ว
ตลาดหุ้น
เทียบกับต่างประเทศแล้วใกล้เคียงกัน
เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
แข็งตามภูมิภาค
นี่โน่นไปบอกไปบอกคนข้างล่าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราโฟนอินเราโฟนอินผู้ว่าแบงค์ชาติหน่อยไหมถามเขาหน่อยไหม
พรุ่งนี้มีประชุมกนง.พอดี
พรุ่งนี้ประชุมกนง.
ครับ
ประชุมกนง.ก็
เออ
ต้องดูเรื่องนี้กนง.คงวิตกกังวลเรื่องนี้
ใช่ครับ
ค่าเงินบาทนะ
ใช่
เออเออ
น่าจะมีการส่งสัญญาณ
คุณคิดดูนะถ้าภาวะเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
มันติดลบ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันบอกว่าตัวเลขเงินมันหายไปจากระบบเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาอัตราแลกเปลี่ยน นะเราได้เป็นดอลลาร์เนี่ยเท่าเดิม
ครับ
สมมุติถ้าเดือนละสองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยก็สองหมื่น สองหมื่นแต่พอแปลงมาเป็นเงินบาทเพื่อเอาเงินบาทนั้นไปซื้อ ไปซื้อสับปะรดจากเกษตรกร
อืม
เพื่อเอาสับปะรดมาแปรรูปแล้วส่งไปขาย
อืม
มันได้ลดลง เพราะหนึ่งดอลแทนที่จะได้
อืม
สามสิบจุดสองห้า
อืม
มาได้ สามสิบจุดสองหนึ่ง
อืม
เงินมันหายไป
อืม เป็นเป็นเรื่องดีสำหรับผู้นำเข้าแต่ว่าเป็นผลเสียกับผู้ส่งออกพูดง่าย
ปัญหาคือบ้านเราเราสนับสนุนให้ผู้นำเข้าหรือว่าผู้ส่งออกอ่ะ
ๆมันสองขามันต้องสมดุลกันอะ สมสมดุลกันนะ
นำเข้าคือนำเข้าอะไรนำเข้าสินค้า
นำเข้าสินค้าเพื่อ
สินค้าคุณ
ฟุ่มเฟือยเสื้อผ้า
ผลิต
เอ่อ
อันนี้เดี๋ยวก่อนพอพอพอถึงตอนนี้มันต้องแยกแยะว่านำเข้านำเข้าเพื่อผลิตและส่งออกมันก็มีบางส่วนแต่ว่าเครื่องจักรเราคือเน้นส่งออกเป็นหลักและเป็นสินค้าเกษตร
ตะโง คุณดูภาวะแบบนี้เราจะนำเข้าเครื่องจักรมาใช้เพื่อผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกได้ยังไง
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
ในเมื่อสินค้าที่เราผลิตอยู่ณปัจจุบันเนี่ย
อืม
ยังไม่เต็ม capacity
ครับ
อืมอืมอืมอ่ะอ่ะเห็นภาพเห็นภาพ อ่ะพรุ่งนี้รอติดตามกนง รอติดตามกนงนะคะ